มาเร็ว ปิ๋มจุก ได้เวลาของความสนุกสนานกันแล้ว
ว้าว ดีใจจังเลย จะได้ฟังเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นแล้ว
แถมยังได้ฟังเพลงเพราะๆอีกด้วย
รายการอะไรจ๊ะพ่อ ฟังดูน่าสนใจจังเลย
ก็รายการห้องเด็กเล่นไงล่ะจ๊ะแม่ ที่ New Life Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาแล้วครับ รายการสำหรับคุณหนูๆกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานพร้อมกับบทเพลงไพเราะสำหรับเด็กๆในรายการห้องเด็กเล่นโดย New Life Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ น้องๆครับมีใครเคยทำไม่ดีกับน้องๆบ้างหรือเปล่าครับแล้วน้องๆล่ะทำอย่างไรบ้างดาวิดเนี่ยนะครับแสดงให้เราเห็นว่าเราเนี่ยนะครับควรจะทำดีต่อคนที่ทำไม่ดีนะครับเอ๊ะทำไมเราควรจะทำดีกับคนที่ไม่ดีต่อเราด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้ได้ในช่วงเรื่องราวแห่งความรักวันนี้เสนอตอนถูกจับในถ้ำเราไปสนุกกับเพลงมันๆก่อนเลยครับ
ใครจะเป็นฮีโร่ในดวงใจผู้ทรงมีและยิ่งใหญ่ ปราบมารศัตรูให้พ่ายแพ้ไปคนไหนเป็นฮีโร่ของฉัน
ใครจะเป็นฮีโร่ในดวงใจ ผู้ทรงมีและยิ่งใหญ่ ปราบมารศัตรูให้พ่ายแพ้ไป คนในและฮีโร่ของฉัน
ไม่ว่าซูเปอร์แมนหรือสไปเดอร์แมนใครไหนจะช่วยฉัน Powerpuff Girl หรือแบทแมนคงมีแต่ในนิยายแต่พระเยซูเป็นฮีโร่ตัวจริงช่วยฉันได้ในทุกสิ่ง ฮีโร่ของฉัน ใครจะเป็นฮีโร่ในดวงใจผู้ทรงมีและยิ่งใหญ่ ปรับมารศัตรูให้พ่ายแพ้ไป คนในฮีโร่ของฉัน
ใครจะเป็นฮีโร่ในดวงใจ ผู้ทรงมีฤทธิ์ยิ่งใหญ่ ปราบมารศัตรูให้แพ้แพ้ไป คนในและฮีโร่ของฉัน
ไม่ว่าซูเปอร์แมนหรือสไปเดอร์แมนใครไหนจะช่วยฉัน Powerpuff Girl หรือแบทแมนคงมีแต่ในนิยายแต่พระเยซูเป็นฮีโร่ตัวจริงช่วยฉันได้ในทุกสิ่ง ฮีโร่ของฉัน ไม่ว่าซูเปอร์แมนหรือสไปเดอร์แมนใครไหนจะช่วยฉัน Powerpuff Girl หรือแบทแมนคงมีแต่ในนิยายแต่พระเยซูเป็นฮีโร่ตัวจริงช่วยฉันได้ในทุกสิ่ง ฮีโร่ของฉัน
ช่วงเรื่องราวแห่งความรัก วันนี้เสนอตอน ถูกจับในถ้ำ ทหารปีนลงมาข้างภูเขา เขาลื่นไถลบนก้อนหิน และเขาก็พยายามทรงตัวและวิ่งต่อไป ซามูเอลและพวกทหารกำลังมา ไม่มีเด็กชายผู้อื่นอีกแล้ว ดาวิดและคนของเขาอีกหกร้อยรีบปีนขึ้นไปบนถ้ำใหญ่ ที่ซึ่งพวกเขาสามารถหลบซ่อนอยู่ ในถ้ำมืดและเงียบสนิท ดาวิดและคนของเขาหมอบตัวอยู่ข้างก้อนหินใหญ่ พวกเขาหายใจแผ่วเบา ดาวิดและคนของเขาได้หลบหนีจากกษัตริย์ซาอูลและทหารเป็นเวลาหลายเดือน เป็นที่รู้กันทั่วว่ากษัตริย์ซาอูลต้องการฆ่าดาวิด ทำไมนะหรือ เพราะว่ากษัตริย์ซาอูลอิจฉาที่ดาวิดรบชนะ ประชาชนรักดาวิด พวกเขายังแต่งเพลง ซึ่งเกี่ยวกับเขาโดยเปรียบเทียบเขากับกษัตริย์ซาอูล กษัตริย์ซาอูลไม่ชอบเอาเลย ทันใดนั้น มีผู้ชายเดินเข้ามาในถ้ำ เป็นผู้ชายที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ซาอูล กษัตริย์หันกลับ และหันไปข้างหน้าทางถ้ำ เขานั่งลงยองๆ ถลกเสื้อคลุมด้านหลังขึ้น ดูนั่นสิ ชายคนหนึ่งที่กำลังซ่อนตัวอยู่ กระซิบที่ข้างหูของดาวิด พระเจ้ากำลังให้โอกาสท่านที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลแล้ว เราทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ดาวิดตอบ เพราะว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งเขาให้เป็นกษัตริย์ เราไม่สามารถทำร้ายแก่เขาได้ จากนั้นดาวิดเอามีดที่แหลมคมของเขาออกจากเอว เขาคลานไปที่กษัตริย์ซาอูลอย่างช้าๆ เพื่อไม่ให้มีเสียงดัง จากนั้นยื่นแขนออกไปตัดเอาชายเสื้อคลุมของกษัตริย์ออก ดาวิดคลานกลับมาที่คนของเขาอย่างเงียบๆ แต่เขารู้สึกไม่ดี ที่ตัดชายเสื้อคลุมของกษัตริย์ ขณะที่ซาอูลยืนขึ้น และออกไปจากถ้ำ ดาวิดตามเขาไปด้วย และตะโกนว่า ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท ซาอูลหันกลับมาอย่างรวดเร็ว และเห็นดาวิดกำลังยืนอยู่ ที่ทางเข้าของถ้ำ คนของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าสามารถฆ่าพระองค์ได้ ดาวิดพูด แต่ข้าพเจ้าจะไม่ทำร้ายพระองค์ เพราะว่าฝ่าพระบาททรงถูกเลือกโดยพระเจ้า จงดูเถิด ดาวิดร้องตะโกนในขณะที่เขาถือเศษผ้า ซึ่งเขาได้ตัดจากชายเสื้อคลุมของกษัตริย์ นี่พิสูจน์ว่าข้าพเจ้าไม่สามารถทำร้ายฝ่าพระบาทได้ นั่นเป็นเจ้าจริงๆหรือดาวิด ซาอูลถามกลับ เจ้าเป็นคนดีกว่าเรา พระองค์ตรัสด้วยน้ำตา เจ้ามีความกรุณาปราณี เรารู้ว่าเจ้าจะต้องได้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลภายหลังเราอย่างแน่นอน ขอเพียงแต่เจ้าสัญญากับเราว่า เจ้าจะไม่ทำร้ายครอบครัวของเรา ดังนั้นกษัตริย์ซาอูลและทหาร สามพัน คนของเขา ก็เริ่มเดินทางอันยาวนาน กลับไปสู่บ้านของพวกเขา พระเจ้าทรงมีความสุขกับวิธีที่ดาวิดได้ปฏิบัติต่อกษัตริย์ซาอูลในวันนั้น
พี่จีบีแต่งตัวจะรีบไปไหนคะ
อ๋อ จะไปร่วมพาเหรดสรรเสริญพระเจ้าไงคะ
ไปด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ จี บี Let's go.
ฮิปฮิปฮูเร่รวมพาเหรดสรรเสริญ ฮิปฮิปฮูเร่ฮาเลลูยาเฮเฮเฮฮิปฮิปฮูเร่ให้พระเจ้าทรงนำทางฮาเลลูยาฮิปฮิปฮูเร่ร้องเต้นรำให้ทำตามจังหวะการตีกลองซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายคอรีฟังเสียงตีดังพัมพลัมพลัมพัมพา ฮิปฮิปฮูเร่รวมพาเหรดสรรเสริญ ฮิปฮิปฮูเร่ฮาเลลูยาเฮเฮเฮฮิปฮิปฮูเร่ให้พระเจ้าทรงนำทางฮาเลลูยาฮิปฮิปฮูเร่ร้องเต้นรำให้ทำตามจังหวะการตีกลองซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขอ ฟังเสียงตีดังพัมพลัมพลัมพัมพา Hip hip hooray รวมพาเรสรรเสริญ Hip hip hooray ฮาเลลูยาเฮเฮเฮ Hip hip hooray ให้พระเจ้าทรงนำทางฮาเลลูยา hip hip hooray ร้องเต้นรำให้ทำตามจังหวะการตีกลอง ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขอรีบฟังเสียงตีดังพัมพลัมพลัมพัมพา Hip hip hooray รวมพาเรสรรเสริญ Hip hip hooray ฮาเลลูยาเฮเฮเฮ Hip hip hooray ให้พระเจ้าทรงนำทางฮาเลลูยา hip hip hooray ฮาเลลูยา hip hip hooray ฮาเลลูยา hip hip hooray hooray
น้องๆครับ เราสามารถทำในสิ่งที่ดีกับคนอื่นแม้ว่าคนคนนั้นนะครับ จะทำไม่ดีต่อเราก็ตามนะครับ เพราะนั่นแหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงชอบมากที่สุดเลย และถ้าน้องๆทำเช่นนั้นได้แล้ว แล้วก็รับรองครับ พระเจ้าจะอวยพรน้องๆอย่างแน่นอนครับ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้าก็ได้บอกเอาไว้ว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดีนะครับ
พระเจ้าข้าพระผู้ทรงสร้างตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ ให้ข้าคิด และให้ข้าพูด ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย พระเจ้าข้าพระผู้ทรงรักตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ เมื่อข้าผิด โปรดให้อภัย ให้ข้าทำตามพระคัมภีร์ พระเจ้าข้าพระผู้ทรงสร้างตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ ให้ข้าคิด และให้ข้าพูด ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย พระเจ้าข้าพระผู้ทรงรักตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ เมื่อข้าผิด โปรดให้อภัย ให้ข้าทำตามพระคัมภีร์ พระเจ้าข้าพระผู้ทรงสร้างตัวข้า ขอทรงโปรดฟังคำทูลขอ ให้ข้าคิด และให้ข้าพูด ให้ข้าทำตามน้ำพระทัย เมื่อข้าผิด โปรดให้อภัย ให้ข้าทำตามพระคัมภีร์
พี่จีบีทำไมดูมีความสุขจังเลย
เพราะพี่มีพระเยซูอยู่น่ะสิ แต่ชีวิตที่ไม่มีพระเยซูก็จะเหมือนโดนัท
หา อะไรนะ
ชีวิตไม่มีพระเยซูจะเหมือนโดนัท เหมือนโดนัท ก็เหมือนโดนัท หากชีวิตไม่มีพระเยซูจะเหมือนโดนัท ว่างเปล่าอยู่ในหัวใจตรงกลาง แม้ได้รับความสุขเพียงชั่วคราว รอยยิ้มจางให้ไปเมื่อพบความจริง กลับกลายเป็นเหงาภายในจนเกินที่จะบอกใคร เมื่อคิดถึงโดนัทลูกกลมกลม หากชีวิตไม่มีพระเยซูจะเหมือนโดนัท เหมือนโดนัท ก็เหมือนโดนัท หากชีวิตไม่มีพระเยซูจะเหมือนโดนัท ว่างเปล่าอยู่ในหัวใจตรงกลาง แม้ได้รับความสุขเพียงชั่วคราว รอยยิ้มจางให้ไปเมื่อพบความจริง กลับกลายเป็นเหงาภายในจนเกินที่จะบอกใคร เมื่อคิดถึงโดนัทลูกกลมกลม หากชีวิตไม่ ไม่มีพระเยซูจะเหมือนโดนัท เหมือนโดนัท ก็เหมือนโดนัท หากชีวิตไม่มีพระเยซูจะเหมือนโดนัท ว่างเปล่าอยู่ในหัวใจตรงกลาง ว่างเปล่าอยู่ในหัวใจตรงกลาง
ช่วงตามรอยพระคัมภีร์ ช่วงตามรอยพระคัมภีร์ในวันนี้ขอเสนอตอนพระเยซูจอมกษัตริย์ในพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมมัทธิวไปฟังกันเลยครับ
พระเยซูจอมกษัตริย์ ประชาชนต้องการให้พระเยซูเป็นกษัตริย์ของพวกเขา พวกเขาตื่นเต้นและร้องเพลงต่างๆ เกี่ยวกับพระองค์ แต่พระเยซูไม่ต้องการเป็นกษัตริย์ของพวกเขา พระองค์ต้องการเป็นเพื่อนของพวกเขา มัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด
อยากรู้จังทำไมฟ้าจึงร้อง
แม่น้ำลำคลองเกิดขึ้นได้ไง
ท้องฟ้าเป็นสีอื่นจะได้ไหม และทำไมรุ้งไม่มีทุกวัน โทรศัพท์มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
รถยนต์รถไฟใครเป็นคนทำ
โอ๊ยทำไมช่างมีแต่คำถาม แล้วจะหาคำตอบได้อย่างไร
สิ่งที่เราอยากรู้ ในหนังสือนั้นมีอยู่
เพียงแค่เราเปิดอ่านดู ก็จะได้รู้อีกมากมาย
มาอ่านหนังสือกันเถอะนะ
อ่านเพื่อเรียนรู้โลกกว้างใหญ่
อ่านเพื่อตอบคำถามในจิตใจ
มาอ่านหนังสือกัน เถอะนะเธอ
อยากรู้จังทำไมฟ้าจึงร้อง
แม่น้ำลำคลองเกิดขึ้นได้ไง
ท้องฟ้าเป็นสีอื่นจะได้ไหม และทำไมรุ้งไม่มีทุกวัน โทรศัพท์มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่
รถยนต์รถไฟใครเป็นคนทำ
โอ๊ยทำไมช่างมีแต่คำถาม แล้วจะหาคำตอบได้อย่างไร
สิ่งที่เราอยากรู ในหนังสือนั้นมีอยู่
เพียงแค่เราเปิดอ่านดู ก็จะได้รู้อีกมากมาย
มาอ่านหนังสือกันเถอะนะ
อ่านเพื่อเรียนรู้โลกกว้างใหญ่
อ่านเพื่อตอบคำถามในจิตใจ
มาอ่านหนังสือกัน เถอะนะเธอ
มาอ่านหนังสือกันเถิดนะ อ่านเพื่อเรียนรู้โลกกว้างใหญ่
อ่านเพื่อตอบคำถามในจิตใจ
มาอ่านหนังสือกัน เถอะนะเธอ
อันทางของคนชอบธรรมทรงธรรมทรงนำมันคาให้ท่านสุขเกษมแปลนปรีดา แม้ล้มลงแม้ล้มลงท่านจะไม่ถูกทอดทิ้งพระพระคริสต์ทรงค้ำชูท่านด้วยพระหัตถ์
ด้วยพระหัตถ์ ด้วยพระหัตถ์
พระพระคริสต์ทรงค้ำชูท่านด้วยพระหัตถ์ แม้ล้มลงแม้ล้มลงท่านจะไม่ถูกทอดทิ้งพระพระคริสต์ทรงค้ำชูท่านด้วยพระหัตถ์ อันทางของคนชอบธรรมทรงธรรมทรงนำมันคา ให้ท่านสุขเกษมแปลนปรีดา แม้ล้มลงแม้ล้มลงท่านจะไม่ถูกทอดทิ้งพระพระคริสต์ทรงค้ำชูท่านด้วยพระหัตถ์
ด้วยพระหัตถ์ ด้วยพระหัตถ์
พระพระคริสต์ทรงค้ำชูท่านด้วยพระหัตถ์ แม้ล้มลงแม้ล้มลงท่านจะไม่ถูกทอดทิ้งพระพระคริสต์ทรงค้ำชูท่านด้วยพระหัตถ์
ด้วยพระหัตถ์ ด้วยพระหัตถ์
พระพระคริสต์ทรงค้ำชูท่านด้วยพระหัตถ์ แม้ล้มลงแม้ล้มลงท่านจะไม่ถูกทอดทิ้งพระพระคริสต์ทรงค้ำชูท่านด้วยพระหัตถ์
จงยินดีในพระเจ้าเสมอและจงชื่นชมยินดี จงยินดีในพระเจ้าเสมอและจงชื่นชมยินดี ยินดี ยินดี และจงชื่นชมยินดี ยินดี ยินดี และจงชื่นชมยินดี จงยินดีในพระเจ้าเสมอและจงชื่นชมยินดี จงยินดีในพระเจ้าเสมอและจงชื่นชมยินดี ยินดี ยินดี และจงชื่นชมยินดี ยินดี ยินดี และจงชื่นชมยินดี จงยินดีในพระเจ้าเสมอและจงชื่นชมยินดี จงยินดีในพระเจ้าเสมอและจงชื่นชมยินดี ยินดี ยินดี และจงชื่นชมยินดี
หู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 ฟังคำสั่งสอนและตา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 อ่านหนังสือดีและคิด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 ฉลาดรอบรู้และทำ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 ถูกและทำดี หูที่ฟังได้ตาที่มองเห็นองค์พระเจ้าทรงสร้างมันทั้งสองฟังสิ่งดีๆมองสิ่งดีๆขอบคุณขอบคุณพระเจ้า หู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 ฟังคำสั่งสอนและตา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 อ่านหนังสือดีและคิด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 ฉลาดรอบรู้และทำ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 ถูกและทำดี หูที่ฟังได้ตาที่มองเห็นองค์พระเจ้าทรงสร้างมันทั้งสองฟังสิ่งดีๆมองสิ่งดีๆขอบคุณขอบคุณพระเจ้า
ตื่นตื่นตื่นแต่เช้าลุกขึ้นมาด้วยใจชื่นบานเห็นแม่นั่งทำงานลุกขึ้นมาช่วยกันทำงานแม่ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าเหนื่อยก็พักบ้างนะหนูจะเป็นเด็กดีช่วยแม่ทำงานขอบคุณพระเยซูที่ประทานรักที่อุ่นใจมือที่คอยดูแลคอยเลี้ยงดูเล็กจนเติบโตขอให้เธอจงเข้าใจว่าไม่มีใครเหมื นรักของแม่จากใจนั้นแสนอุ่นใจ ตื่นตื่นตื่นแต่เช้าลุกขึ้นมาด้วยใจชื่นบานเห็นแม่นั่งทำงานลุกขึ้นมาช่วยกันทำงานแม่ทำงานเหนื่อยหรือเปล่าเหนื่อยก็พักบ้างนะ หนูจะเป็นเด็กดีช่วยแม่ทำงาน ขอบคุณพระเยซู ที่ประทานรักที่อุ่นใจ มือที่คอยดูแลคอยเลี้ยงดูเล็กจนเติบโต ขอให้เธอจงเข้าใจ ว่าไม่มีใครเหมือนรักของแม่จากใจนั้นแสนอุ่นใจ ขอบคุณพระเยซูที่ประทานรักที่อุ่นใจ มือที่คอยดูแลคอยเลี้ยงดูเล็กจนเติบโต ขอให้เธอจงเข้าใจ ว่าไม่มีใครเหมือนรักของแม่จากใจนั้นแสนอุ่นใจ ขอให้เธอจงเข้าใจ ว่าไม่มีใครเหมือนรักของแม่จากใจนั้นแสนอุ่นใจ
แสงตะเกียงน้อยของฉัน ฉันใจส่องสว่าง แสงตะเกียงน้อยของฉัน ฉันใจส่องสว่าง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  ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาดับ ฉันใจส่องสว่าง ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาดับ ฉันใจส่องสว่าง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  แสงตะเกียงน้อยของฉัน ฉันใจส่องสว่าง แสงตะเกียงน้อยของฉัน ฉันใจส่องสว่าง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  ส่องสว่างจนพระคริสต์มา ฉันใจส่องสว่าง ส่องสว่างจนพระคริสต์มา ฉันใจส่องสว่าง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 
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าวันนี้คุณหนูๆทุกคนคงจะสนุกกับเรื่องราวต่างๆ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ และก็เพลงเพราะๆที่เปิดให้ในรายการใช่ไหมคะ วันนี้หมดเวลาของรายการห้องเด็กเล่นแล้วล่ะค่ะ กลับมาติดตามรายการครั้งต่อไปได้ในเวลาเดียวกันนี้ อย่าพลาดนะคะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ
โอ้โห สนุกจังเลยครับ แถมยังได้ข้อคิดดีๆอีกด้วย แหมแต่น่าเสียดายจังเลยอะเวลาหมดซะละ
ไม่เป็นไรพี่จุก เดี๋ยวคราวหน้าเรามาฟังกันใหม่นะ
แล้วถ้าจะให้ดีอย่าลืมไปบอกเพื่อนๆของเรามาฟังรายการห้องเด็กเล่นด้วยล่ะ ที่ New Life Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อย่าลืมล่ะ